พี่นุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วต่อเนื่องจากเมื่อวาน
ใช่แล้วค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วชุดยังชุดเดิมนะคะยังไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> พิกัดสวนอยู่ที่ไหนนะคะ
ตำบลบัวขาวค่ะอำเภอกุฉินารายณ์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสวน Happy Plant 64ยินดีต้อนรับค่ะ
EP นี้ก็มีไม้สวยๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะคะ
ใช่ค่ะยังโปรต่อเนื่องค่ะโปรวันเกิดสวนนะคะยัง ให้ลูกค้าให้ FC รัฐวราได้คุ้มค่ากับการเลี้ยงบอนนะคะได้บอนที่สวยๆราคาประหยัดนะคะจะได้มีความสุขกันทุกคนเหมือน Happy Plant ค่ะจะได้มีความสุข
ไปชมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ต้นแรกเลยนะคะน้องพีทเป็นไม้ที่ ทำจำนวนยากเนาะ เป็นไม้ที่ สวยมากหวานมากนะคะ
สวยหวานนะคะตัวนี้
เพชรจอมทอง
เพชรจอมทองค่ะ
ใช่ค่ะ
ไซส์น่ารักตะมุตะมิมากๆ สีหวานๆเลย
นานแล้วนะเขาโตช้าเนาะเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างโตช้านิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะแบ่งปันในราคา 450 บาทนะคะ
เพชรจอมทอง
ใช่ค่ะ
ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเพชรจอมทองหวานๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพชรจอมทอง 450 ค่าส่งคิดยังไงนะคะพี่นุ่น
เหมือนเดิมเลยนะคะเหมา50 บาทค่ะ
เหมา 50
ใช่ ค่ะ
ซื้อไปเยอะๆโรดจะได้คุ้มๆ
ใช่10ต้นก็50 บาทค่ะซื้อไปเลยค่ะ
ค่ะ เหมาเลย
ใช่ มาหวานๆกันตั้งแต่หัวคลิปเลยเนาะมาต่อกันด้วยมณีจันทร์นะคะอันนี้เป็นชิ้นเขี้ยวนะคะ
ค่ะ
เขี้ยวน้องพีทดูด่างสวยมาก
จะบอกว่า บอนตัวนี้เป็นบอนที่สวยมากนะคะ
สวยหวานโตขึ้นมา
ยิ่งกัดสีเนาะยิ่งสวยเลย
ใช่ ค่ะก็จะกัดสีชมพูขึ้นมาอีกก็จะเป็นด่างชมพูเขียวเหลืองอย่างเงี้ยเนาะขาวมาสวย สวยไม่ไหว
มณีจันทร์นะคะเป็นไม้ของ
ใช่ค่ะมณีจันทร์
แบงค์สั้นนะคะ
แบงค์สั้นค่ะ อันนี้แบ่ง FC อยู่ที่ราคา 299 บาทนะคะ มีแค่ 2ต้นด้วยค่ะ
299 เก็บเถอะค่ะราคานี้น่ารักมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
มณีจันทร์นะคะ ดูความด่างของน้อง ด่างแบบไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ
ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ
ราคาสุดคุ้ม 299 ค่ะ
99 บาท
มีแค่2ต้นนะคะ
ใช่ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
ใช่ มาต่อกันที่ไม้สวยอีกหนึ่งต้นนะคะ ไม่ค่อยมีเนาะในตลาดจะไม่ค่อยเห็นเพชรพยุงศิลป์
เพชรพยุงศิลป์นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้ปี 65 นะคะ หรือ 64 นี่แหละพี่นุ่นไม่แน่ใจประมาณ
สวยมากๆ
64 65 ค่ะ สวยมากกัดแล้วนะคะ ป้ายป้ายปื้อๆดังๆมาแล้วค่ะ อันนี้แบ่งที่ราคา 250 บาทนะคะ
250นะคะ
ใช่ มีต้นเดียวนะคะ บอกเลยว่ามีแค่หนึ่งต้น
มีแค่ 1 ต้น
ใช่ค่ะ
หมดแล้วหมดเลย ใครเร็วคนนั้นได้ค่ะ
ใช่ มีไซส์เล็กอยู่ แต่ว่า ถ้าสนใจไซส์เล็กค่อยทักถามเนาะมันเล็กกระจิ๋วค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันด้วยไม้ที่หลายๆบ้าน ต้องมีนะคะ ศิลาหุ้มทอง หน้าสวยๆแบบนี้
ศิลาหุ้มทอง
ถ้าหน้าแบบนี้ปุ๊บสีเหลืองเดี๋ยวก็เข้านะคะ
ค่ะ
ใช่ มาแล้ว อันนี้
มองเห็นความด่างมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะน้องพีท อันนี้แบ่ง FC รัตวราในราคา 100 บาทเท่านั้นนะคะ
100 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่น้องพีทดูต้นใหญ่แล้วนะ
ต้นใหญ่เอาไปอัพ
ใช่ค่ะ
ขึ้นกระถาง
กระถาง6กระถาง8ได้เลยเนาะ
6 หรือ 8 ได้
ใช่ค่ะ
ยิ่งอยู่ในกระถางใบใหญ่ๆเขาก็จะโตเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่ด้วย
ศิลาหุ้มทองค่ะ
ใช่ค่ะ มาต่อกันด้วย ไม้ที่ ทำจำนวนค่อนข้างยากมากๆ ผ่ามาทีไรก็จะเป็นนางฟ้าจำแลงทุกทีนะคะ อันนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะ
พรหมพิมานค่ะ
ป้ายแล้วไม่ต้องลุ้นนะคะ ด่างแล้วไม่ต้องลุ้นนะคะ ป้ายแล้ว
จะบอกว่าเป็นไม้ที่ทำยาก <laughs> มากนะคะ
ใช่ ใช่ แต่เขาสวยนะ
สวยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้ที่สวยมาก อันนี้แบ่งปันที่ราคา 100 บาทเท่านั้นค่ะ
100 นะคะ
ใช
พรหม่พิมานจ้า
ต่อกันด้วยไม้เข้มๆ เปิดๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาวค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้ที่จำนวนน้อยเนาะ
ค่ะ
อันนี้สีแดงนะคะ ต้นนี้ เปิดมาแล้วน้องพีชเห็นไหม
มองเห็นความเปิดความด่าง
เห็นเนาะ ใช่ค่ะ
สวยๆเลย
อันนี้แบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ
200 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ 200 บาท
ไม่ต้องลุ้นความด่างนะคะ ด่างมาแล้วจ้า
ใช่ ใช่ค่ะ
หาดเจ้าหลาวค่ะ
มาต่อกันด้วย ตับพุทธประวัตินะน้องพีชเนาะ
จ้า
เป็นชินบัญชร เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่สวยมากๆนะคะ
สวย
แล้วก็นานนะ กว่าจะกัดสีขนาดนี้ไม้ประมาณ
ค่ะ
3 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ที่กัดสีชมพูมาแบบนี้นะคะ
เริ่มกัดสีแบบนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ กระถางต้นกระถาง4นิ้ว ต้นใหญ่นี้แบ่งอยู่ที่ 200 บาทนะคะ
200 บาทค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็มีกระถางเล็กไซส์มินิกับน้องไอดีนะคะ อันนี้ไปเปลี่ยนใส่กระถาง6กระถาง6กระเปลี่ยนกระถาง6ได้เลยค่ะ เพราะว่า
ไซส์เล็กลงมานะคะ
ใช่แต่รากน้องทะลุแล้วโนดี ให้ดูรากสิลูก รากทะลุแล้วค่ะ อันนี้แบ่งที่ราคา 99 บาทนะคะ
99
ใช่ค่ะ
ราคาดีงามนะคะ
<laughs> แบ่งกันเลี้ยงนะคะคลิปนี้
เก็บได้เก็บนะคะ
ใช
ช่วง่นี้ราคาน่ารัก
ค่ะ
EP หน้าอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วเด้อ
ไม่มีแล้วเพราะมันจะหมดแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ มาต่อกันด้วยไม้ใบเกือบจะกลมนะคะ น่ารักน่ารัก เพชรตาแมว
เพชรตาแมวค่ะ
ชื่อก็เพราะนะคะ เพชรตาแมวเป็นไม้หายากเนาะ ไม่ค่อยมีจำนวนในท้องตลาดสักเท่าไหร่
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้แบ่งปันที่ราคา 450 บาทนะคะ
450 นะคะ
ใช่ค่ะ สวยๆกับสีมาแบบนี้ละ
เปิดหน้าสีเหลืองออกมานี่คือสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ราคาเท่ากันเลย
ใช่ค่ะ 450 บาทกับสีสวยๆแล้ว
เพชรตาแมวค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อกันด้วยไม้แลนะคะ ปีที่แล้วนี่หาซื้อกันแย่งกันซื้อนะคะ แย่งกัน F นะคะ ของพีทมณีล้อมเพชรค่ะ
มณีล้อมเพชรค่ะ
มณีล้อมเพชรเขาจะเป็นไม้ที่ ยิ่งโตยิ่งจะเปิดด่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆจะยังไม่ค่อยเปิดมากสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเป็นไม้ใบหนาใบดก ทรงคอมแพคนะคะ สีสดใสเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายไม้แข็งแรงมาก
เป็นไม้ที่ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ไม่สูงนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ อย่างต้นด่างนะคะ แบ่งที่ 390 บาท
390 ด่างแล้วนะคะ
ใช่ ด่างแล้วค่ะ ไม่ต้องลุ้น
ค่ะ
ส่วนสายลุ้นนะคะ
สายลุ้น
200 บาทค่ะ
200 บาทค่ะ
ใช่ แต่ผ่าจากแม่ด่างนะคะ บอกก่อน ถ้าสมมุติว่าต้นเขาไม่ด่าง เราไปลุ้นหน่อเขาต่อได้นะคะ แต่ลุ้นไม่ขึ้นก็เลี้ยงแบบว่าสวยๆไปนะคะ
ไม่ด่างก็สวยค่ะมณีล้อมเพชรค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องพีทมาต่อกันด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ฉัตรทินกร
ฉัตรทินกรนะคะ
เป็นไม้ที่สวยนะ แข็งแรง ด่างมาแล้วด้วยนะคะ
เป็นไม้ที่ต้องมีนะคะ อีกหนึ่งตัวเลย พอด่างมานี่คือสวยมากนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฉัตรทินกร
อันนี้แบ่งที่ 199 บาท
ราคาดีงามมาก
<laughs> คุ้มค่ะ
199นะคะ
ไม่เก็บก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย ราคานี้แบ่งกันเลี้ยงนะคะ
ต้องเก็บแล้ว
ใช่ค่ะ 199 บาท
ค่ะ
มาเจอศิลาหุ้มทอง จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ
ศิลาหุ้มทองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดด่างมาด้วย
ความพิเศษอยู่ที่ ด่างนะคะ
<laughs> เปิดด่างมาด้วย
ด่างสวยเลย
หนึ่งกระถางมี2ต้นเนาะน้องพีท มีหน้าเขียวกับหน้าแดงนะคะ
ค่ะ
ดูยังไงก็ไม่เบื่อ ศิลาหุ้มทองนะคะ เป็นไม้ที่สวยมาก
ศิลาหุ้มทอง ไม้หลายหน้านะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้แบ่งที่ 150 บาทนะคะ
150 จ้า
ใช่ ต้นใหญ่เมื่อกี้แบ่ง 100 เนาะ แต่มันต้นเดียวเนาะ
ค่ะ
อันนี้2ต้นนะคะ แล้วก็ด่างด้วย 150 บาท คุ้มๆไปเลย
ราคาสุดคุ้มเลย 150 ศิลาหุ้มทองค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ น้องพีทมาต่อกันด้วยไม้สวยอีกตัวนะคะ ณ เมืองนนท์
ณนนท์
ใช่ค่ะ ด่างสวยไหมน้องพีท
สวยมาก
อันนี้เกือบจะแผลงเนาะ แต่มันไม่ใช่ ก็ไม่เชิงจะแผลงเนาะ แต่เขาด่างแบบด่างวากิวด่างสวยกระถางนี้
แอบเห็นเหมือนหน่อเลย
ใช่มีหน่อมาด้วยแล้วนะคะต้นเล็กมาด้วยใช่
หน่อติดมาด้วย
กระถางนี้ 450 บาทค่ะ
450
ใช่ สวยมากสวยมาก
ด่างแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ
ใช่ แล้วก็อีก2กระถางนี้นะคะ ก็ด่างแบบไม่ต้องรุ้นเหมือนกันค่ะน้องพีท
ค่ะ
ต้นนี้มีฮาร์ปด้วยเนาะ ด่างฮาร์ป
ด่างฮาร์ปเลยนะคะ
มาด้วยใช่ค่ะ อันนี้แบ่งที่ 350 บาท
350 นะคะ
ใช่ อันนี้ 450 อันนี้ 350 ค่ะ แต่อันนี้มีแค่1กระถางนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นลายแบบนี้ แบบนี้เลย มีหน่อด้วยคุ้มมาก
เก็บเลย
ใช่ค่ะ ต่อด้วยณเมืองนนท์ที่ไม่ด่างเขาจะเรียกดาวเพียงดินเนาะ
จ้า
ใช่ค่ะ อันนี้เอาไปเลี้ยงสวยๆ ลุ้นหน่อนะคะ หน่อน้องจะด่างหรือเปล่า นี้แบ่งที่ 100 บาทนะคะ
100 บาทนะคะหน้านนท์
ใช่ ค่ะ
สายลุ้นจ้า
ใช่
100 บาทค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาต่อกันด้วยชายชนที่แบบว่าเป็นไม้ที่ขายดีตลอดกาล เป็นไม้ที่สวยมากๆ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ป้ายลึกๆ ป้ายจัดๆแบบนี้น้องพีทแดงๆแบบนี้ สำหรับ FC ที่น่ารักของรัฐวรานะคะ 120 บาทเท่านั้นค่ะ
120 เท่านั้น
เดี๋ยวน้องพีทเหมา
ถ้าหมดแล้วแสดงว่าพีทเอาไปก่อนแล้วนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ค่ะ
ชายชนค่ะ
ค่ะ
ป้ายสวยมาก 120 เท่านั้น ราคาสุดคุ้มเลย
ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันด้วยบอนกาบนะคะ อีกหนึ่งต้นที่สวยมากๆ น้องยังไม่มีชื่อนะคะ ยังเป็นลูกไม้อยู่
หลายๆท่านนะคะ หลายๆอาจารย์บอกว่าปีนี้ บอนกาบจะมาต้องเก็บนะคะ
บอนกาบจะมา ใช่ เขามีความสวยโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ บอนกาบอ่ะ
สวยมาก
ใช่ค่ะ พี่ยังหลงเลยชอบทำบอนกาบ ก็เลยได้ลูกไม้บอนกาบเยอะหน่อย
เป็นลูกไม้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้แบ่งที่หาบเลยน้องพีทดู
สวยมาก
ใช่ แบ่งที่ 199 บาท
199 นะคะ
ใช่ค่ะสวย
บอนกาบสวยๆจ้า
มาต่อกันด้วยบอน ที่สวยมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะ รักเอย
รักเอยเตยหอม
น้อง ใช่ น้องเพิ่งฟื้นจากอากาศหนาวเมื่อสักครู่นะคะ <laughs> น้องก็เลยกิ่งก้านก็ยังเก้งก้างนิดหน่อยนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาอีสานคือหนาวจัดมากนะคะ
ใช่อันนี้รอดตายมาแล้วถือว่าน้องแข็งแรงมาก ด่างแล้วนะคะ น้องพีท อย่างต้นนี้เล็กก็จริงแต่ว่าน้องด่างฮาร์ปเนาะ ใบใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะ
พอเข้าหน้าร้อนนะคะ ยิ่งจะสวยนะคะ
ใช
เมื่อ่กี้เผลอพูดเป็นหน้าหนาว
<laughs> อันนี้หน้าร้อนปุ๊บสีเหลืองเขาจะมานะเขาจะสวย
ใช่ค่ะ
อันนี้แบ่งที่มีแค่2กระถางนะคะสำหรับ FC รัตวราแบบพิเศษพิเศษเลย199 บาท
199เก็บเธอค่ะราคาน่ารักมาก
ถ้าไม่ทันแสดงว่าน้องพีทเอาไปแล้วนะคะ <laughs> เอาอย่าล้อเล่นค่ะ
<laughs> ค่ะ
น้องพีทมาต่อกันด้วย ไม้ทรงคอมแพคเนาะ ใบดกพุ่มเป็นทรงเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็ใบเยอะ
พุ่มเตี้ยนะคะไม่สูงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วิมานดินค่ะ
วิมานดินค่ะ
วิมานดินกับแสนรักจะคล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวพี่นุ่นเอาแสนรักให้ดู
ใช่ค่ะ
อันนี้วิมานดิน
วิมานดินนะคะ
ต้นใหญ่แล้วนะคะ แบ่งที่250 บาท
250
ใช่
ฟอร์มสวยฟอร์มน่ารัก
ใช่ด่างมาแล้วนะน้องพีทเนาะ
มากๆใช่ค่ะ
ต่อกันเลยนะคะกับ แสนรัก
แสนรักค่ะ
ก็มีความคล้ายกันเนาะ
มีความคล้าย
แทบจะแยกไม่ออก <laughs> ต้องเขียนชื่อปักไว้อะถึงจะจำได้ว่าอันไหนคือแสนรัก อันไหนคือวิมานดิน ใช่ไหมคะน้องพีท
ใช่มีความคล้ายกันมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เจ้าแสนรักนะคะช่วงหน้าหนาวเขาจะออกโทนแบบนี้
เข้มๆมาแล้ว
พอร้อนปุ๊บ เปิดชมพูมาเลยเนาะ
ใช่ด่างมาแล้ว
สวยมาก
หวานมากค่ะ ต้นนี้แบ่งที่250เหมือนกันนะคะ
ราคาเท่ากันเลยนะคะวิมานดินและแสนรัก
ใช่ ใช่ เอาไปอย่างละต้นก็ได้ค่ะ
เหมาเลยค่ะค่าส่ง
ค่าส่งเหมา50 บาทค่ะ
เหมา 50นะคะ
ใช่ค่ะ น้องพีทมาดูไม้ที่สวยมากๆ อีกตัวหนึ่ง อันนี้พี่นุ่นใส่กระถาง 5.5 นะ น้ำหนักจะเยอะหน่อยนะ งามวงวาน
งามวงวานนะคะ
ยิ่งโตยิ่ง ด่างนะคะ สวย ใบเกือบจะกลมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้แบ่งที่250 บาทค่ะ
250นะคะ
ใช่ ค่ะ
งามวงวานไม้ของอาจารย์ปอนะคะ
ใช่ค่ะ บอนเขียวเขียวบอนเขียวเหนียวซับแบบนี้นะคะ เขียวเปอะเขียวด่าง
เขียวเหนียวซับ
มีเม็ดด้วย ใช่ค่ะ เวทมรกต
เวทมรกตนะคะ
ใช่ ชื่อก็มีพลังเหมือนกันนะคะเนี่ย
ด่างแล้วไม่ต้องลุ้นนะคะ
ใช่ แบ่งที่199 บาท ใช
199นะคะเวทมรกตค่ะ
่ค่ะ มาพบกับไม้ที่ชื่อเป็นมงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ สมใจปอง
สมใจปรอง
ใช่ค่ะ เป็นไม้เปอะๆสีชมพูเนาะ
รูปก็งามนามก็เพราะ
สีหวาน ใช่แล้วค่ะ ต้นนี้แบ่งที่120 บาท
120นะคะน่ารักมากๆชื่อเป็นมงคลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะกัดสีแล้ว ใช่ค่ะ มาเจอกับชมพูทวีปนะคะ เป็นตับพุทธประวัติเนาะ น้องพีทดู
ตับพุทธประวัติ
สวยมาก สวยเบอร์ไหนแล้วเนี่ย ชมพูเข้มมาเลย
หน้างามมากนะคะป้ายแบบไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ใช
ช่มพูอ่องต่องเลย
<laughs>
สวยมากๆ
ตอนนี้แบ่งที่199บาท
199 นะคะ
ใช่ค่ะ
ชมพูทวีปหนึ่งในตับพุทธประวัติ
ใช่ค่ะ เข้าส่งเหมา50บาทนะคะ ซื้อหลายๆต้นคุ้ม
เมาเมาเลิกจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นสวยๆ แข็งแรง แล้วก็กัดสีแบบนี้ให้ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ถ้ากัดสีน้อยลงไป ก็จะลดราคาให้ตามหน้าของไม้เลยนะคะ
ราคาตามหน้าไม้เลย
ใช่ค่ะ ไม้ที่ทุกคน หลายๆคนอยากจะมีนะคะ ก่อเกตเมื่อก่อนนี้แพงมาก แตะไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ราคาเบาแล้ว ราคาน่ารักแล้วนะคะ สวยๆเลย Gen 2 นะคะ ก่อเกต Gen 2
ด่างแบบไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ
ใช่ ด่างวากิวด่างเกือบจะฮาร์ฟแล้วน้องพีทเนาะ ด่างยังไงอะเขาเรียกอะไร
เอาไปตั้งแม่ ด่างวากิวไหม
ใช่เอาฝั่งนี้มา
<laughs> ด่างอะไร
ด่างสวยมาก
คือฮาร์ปแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
ถ้าจะเก็บตั้งแม่เก็บด่างแบบนี้นะคะกำลังงามเลย
ใช่ โตเร็วให้ลูกสวย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้แบ่งที่199บาทนะคะ น้องพีท
199
มีที่ไหนก่อเกตราคานี้
เก็บได้เก็บนะคะ
ใช่
ก็เก็บ
สวยมากค่ะ
เจน2นะคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ มาถึงต้นสุดท้าย ต้นปิดท้ายคลิปแล้วนะคะ ต้นที่หลายๆคนเรียกร้องมากๆ หลวงปู่แหวน
หลวงปู่แหวนค่ะ
ใช่ ค่ะ โตมาน้อยเหมือนกันนะคะ ประมาณน่าจะมีประมาณ 5-6 ต้นแค่นั้นเองนะคะ 5-6 กระถาง
มีไม่เยอะเด้อ
ใช่ อันนี้แบ่งที่ราคา 250 บาทค่ะ
250
ใช่
หลวงปู่แหวนค่ะ
ชื่อมงคลมากค่ะ หลวงปู่แหวนเป็นมงคลนะคะ สำหรับสายมูสายขลัง <laughs> อยากมีหลวงปู่แหวนไว้นะคะ
เก็บได้เก็บนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับ EP นี้พี่นุ่นมาจัดโปรโมชั่นราคาบอนสีน่ารักมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมคลิปแล้วสามารถติดต่อพี่นุ่นได้ที่ช่องทางการติดต่อ
เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0814269298 นะคะ หรือว่าจะเป็น เพจนะคะ Happy Plant 64 เดี๋ยวจะขึ้น QR Code ไว้ให้นะคะสามารถสแกนหน้าจอแล้วก็เข้าไปทักทายกันในเพจได้นะคะ
ได้ค่ะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
หรือว่าท่านไหนอยู่ใกล้ๆนะคะ สะดวกมาอุดหนุนที่หน้าสวน พี่นุ่นฝากพิกัดไว้อีกครั้งหน่อยค่ะ
อยู่ที่ตำบลบัวขาวนะคะ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ใครอยากมาเหมาที่หน้าสวนยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวให้ลดแลกแจกแถมไปเลยค่ะ ราคาพิเศษสุดๆ คุ้มมากๆค่ะ
ต้องมาแล้วแหละ
ใช่ค่ะ รบกวนโทรนัดล่วงหน้าก่อนนะคะ
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้พามาอัปเดตไม้
ใช่ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันให้ได้ทุกเดือนเนาะ จะพยายามทำไม้จำนวนให้เยอะๆ
ได้เล ยค่ะ
ให้พอกับความต้องการของ FC รัฐวรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะฟอร์มไม้สวยๆ ให้ทุกท่านได้แบ่งกันเลี้ยงนะคะ
EP ต่อไปเจอกันที่ น่าจะเดือนหน้านะคะ
ใช่น่าจะเดือนหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวรอชมนะคะว่าจะมีโปรอะไรมาแบ่งปันอีกเนาะ
ใช่ เดี๋ยวไม้ก็จะเป็นหน้าอีกถัดไปนะคะเพราะว่าที่สวนก็มีค่อนข้างที่จะเยอะมีทั้งไม้โบราณไม้ใหม่ไม้แรนะคะ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว
ใช่
บอนก็เริ่มทำจำนวนง่ายมากขึ้นไม่เหมือนที่นั่น
ใช่ หน้าหนาวเมื่อกี้
อากาศหนาวที่ผ่านมาเนาะ
เศร้าใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งเพลี้ยทั้งใบสั้นไม่สวยกว่าจะผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้แบบว่ามาเอฟเนี่ยแม่ค้าก็แบบว่าเศร้าใจมาสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะไม้ไม่สวย
ทั้งได้ทิ้งนะคะโอ้ผ่าน่มาแบบ
<laughs> ใช ค่ะ
ทุลักทุเลกันเหมือนกันเนาะหน้าหนาว
ใช่
โอเคสำหรับ EP นี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่นุ่นเช่นกันค่ะ